ก็สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับรายการคนบ้าบอลอีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับผมครับแอดมินอ้นคนบ้าบอลนะครับ วันนี้ก็จะมาสรุปข่าวฟุตบอลลิเวอร์พูลนะครับ ก็ขอสวัสดีแฟนลิเวอร์พูลทุกท่านด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ มากันที่ข่าวแรกเลยครับ วิเคราะห์เหตุผลที่ลิเวอร์พูลไม่จำเป็นต้องซื้อซุปเปอร์สตาร์ในตลาดนักเตะซื้อขายในซัมเมอร์นี้นะครับ ตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ถือได้ว่าคึกคักพอตัวเมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรองแชมป์พรีเมียร์ลีกสั่นสะเทือนวงการด้วยการดึงเจดอนซานโชมาร่วมทีมหลังจบศึกยูโร สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้ มหากาพย์ระหว่างทีมปีศาจแดงและดาวเตะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กำลังจะถึงตอนจบหลังจากที่สามารถคว้าตัวและเงื่อนไขต่างๆได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือเพียงการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเท่านั้น ในขณะที่เป้าหมายต่อไปของพวกเขาคือราฟาเอลวาราน ปราการหลังจอมคลาสสิกจากถิ่นเรอัลมาดริด ข้ามฟากมายังฝั่งเพื่อนบ้านผู้น่าสำคัญอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ถูกสื่อจับเชื่อมโยงกับแฮร์รี่เคนและแจ็คกริชไปเมื่อสัปดาห์ก่อน พร้อมกับการทุ่มเงินมหาศาลถึง สองร้อย ล้านปอนด์เพื่อคว้า สอง สตาร์ทีมชาติอังกฤษในตลาดซัมเมอร์นี้ แม้จะยังไม่มีอะไรคืบหน้าเป็นรูปธรรมแต่เชื่อว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาจะเดินหน้าคว้าตัวซุปเปอร์สตาร์ชื่อดังเข้ามาสู่ทีมอย่างแน่นอน ก็หวังว่าจะเป็นไปตามคาดนะครับ แฟนบอลลิเวอร์พูลก็ถ้าจะไม่เสริมในซัมเมอร์นี้ อาจจะต้องกังวลเรื่อง การบาดเจ็บของผู้เล่นนะครับ เพราะว่าในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วนั้นก็เจ็บไปเกือบทั้งหมดทั้งทีมชุดใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับ ก็ต้องมารอดูกันว่าจะเป็นอย่างไร มาถึงข่าวที่สองครับลิเวอร์พูลเอเวอร์ตันร่วมวงบิ๊กทีมล่าตัวดามสการ์ดในตลาดซัมเมอร์นี้ สโมสรลิเวอร์พูลและเอเวอร์ตันคู่ปรับร่วมเมืองในศึกพรีเมียร์ลีกกลายเป็นสองทีมล่าสุดที่มีชื่อไล่ล่ามิเคลดามสการ์ดเพย์เมเกอร์ตัวเก่งของทีมชาติเดนมาร์กในตลาดช่วงซัมเมอร์นี้ตามรายงานจากลิเวอร์พูลเอ็กโค เอ็กโคอ้างรายงานจากกันโชเมกาโตสื่อดังจากอิตาลีที่ระบุว่าสองคู่ปรับจากเมอร์ซี่ไซด์หันมาให้ความสนใจกับกองกลางวัย ยี่สิบเอ็ด ปีทันทีหลังจากที่เจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในศึกยูโร ที่ผ่านมาในเกมที่ทีมโคนมพ่ายให้กับทีมชาติอังกฤษไป สอง ประตูต่อหนึ่งในรอบรองชนะเลิศยูโร สองพันยี่สิบ เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา ดามสกาดโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในทัวร์นาเมนต์นี้หลังจากที่ทำหน้าที่แทนคริสเตียนเอริกเซนที่เกิดอาการวูบในเกมนัดแรกและต้องถอนตัวจากการแข่งขันไปโดยดามสกาดจากซามโดเรียทำผลงานลงเล่นทั้งหมด ห้า นัดยิงได้ สอง ประตูและทำอีก หนึ่ง แอสซิสต์ ดาวเตะเด่นเพิ่งย้ายมาเล่นในกันโชซิราเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัวถูกสุดเพียง หกจุดเจ็ดห้า ล้านยูโรและได้รับโอกาสลงสนามไปถึง สามสิบเจ็ด นัดในทุกรายการยิงได้ สอง ประตูพร้อมกับทำอีก สี่ แอสซิสต์ก่อนที่จะมีชื่อติดทีมชาติเพื่อลงสู้ศึกยูโร สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลและเอเวอร์ตันต้องเจอกับคู่แข่งมากมายในการคว้าตัวดามสการ์ดโดยมีทั้งทีมจากพรีเมียร์ลีกอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์ เวสต์แฮมยูไนเต็ด ลีดยูไนเต็ด และเลสเตอร์ซิตี้ รวมทั้งสโมสรยักษ์ใหญ่อิตาลีทั้งยูเวนตุส เอซีมิลาน อินเตอร์มิลาน และอาร์เอสโรมา คาดว่ากองกลางโคนมจะมีค่าตัวในการย้ายทีมในซัมเมอร์นี้สูงสุดถึง สามสิบ ล้านยูโรหรือราวๆ ยี่สิบแปด ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นกองกลางตัวสำคัญของทีมเดนมาร์กที่ผ่าเข้ารอบมาถึงรอบรองชนะเลิศได้ ไม่ธรรมดาเลยนะครับ กับการที่จะล่าตัวดามสการ์ดเข้ามาร่วมศึกพรีเมียร์ลีกในถิ่นแอนฟิลด์ครั้งนี้แฟนลิเวอร์พูลก็ต้องมารอลุ้นกันแหละครับว่าจะได้กองกลางตัวลุกมาช่วย ในเกมสำคัญของแอนฟิลด์ในถิ่นแอนฟิลด์หรือเปล่านะครับ มาต่อกันที่ข่าวต่อไปเลย ลิเวอร์พูลมีหวังคว้ามาเล่นหลังเจรจาดอร์ทมุนด์ล่ม มีรายงานว่า พี เอส วี ไอ Eindhoven ได้ปฏิเสธข้อเสนอโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในการคว้าตัวดอนเยลมาเล่นในซัมเมอร์นี้แล้ว หลังจากที่ทีมจากบุนเดสลีกาไม่สามารถตอบสนองข้อเรียกร้องตามที่ต้องการได้ตามรายงานจาก Daily Mail กองหน้าวัย ยี่สิบสอง ปียิงไป ยี่สิบเจ็ด ประตูให้กับต้นสังกัดในการลงเล่นเอเรดิซีเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ทำได้เพียงแค่อันดับสองของลีกโดยมีอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมที่คว้าแชมป์ไปครองมาเล่นได้รับการจับตามองว่าจะระเบิดฟอร์มอีกครั้งในศึกยูโร สองพันยี่สิบ กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ซึ่งเจ้าตัวก็สามารถสร้างผลงานได้อย่างน่าประทับใจหลังจากลงสนาม สี่ นัดทำได้ สอง แอสซิสต์แม้ว่าจะตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายก็ตาม ด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมทำให้เขาตกเป็นเป้าหมายของหลายทีมรวมทั้งลิเวอร์พูลจากพรีเมียร์ลีกแต่เป็นดอร์ทมุนด์ที่ยื่นข้อเสนอให้กับพีเอสโอเฟนพิจารณา อย่างไรก็ตามบิลสื่อเยอรมนีได้รายงานว่าทีมจากฮอลแลนด์ได้ปฏิเสธข้อเสนอของเสือเหลืองไปแล้วเนื่องจากพวกเขาจ่ายเงินค่าตัวของมาเล่นเพียง ยี่สิบสาม ล้านปอนด์จากที่ตั้งไว้ ยี่สิบหก ล้านปอนด์และไม่สามารถจ่ายค่าเหนื่อยจำนวน ห้า ล้านปอนด์ต่อปีได้ตามที่เอเจนต์ขอร้องไว้ รายงานระบุว่าเดิมกองหน้าชาวดัตช์รับค่าเหนื่อยอยู่ต้นสังกัด อยู่ที่ราวๆ หนึ่งจุดเจ็ดสอง ล้านปอนด์ต่อปีซึ่งหมายความว่ามิโอไรโอล่าตัวแทนของมาเล่นต้องการให้ดอร์ทมุนด์เพิ่มค่าเหนื่อยให้เขาเกือบสามเท่า จากที่ได้รับอยู่ในปัจจุบัน ก็ต้องมารอดูนะครับว่าลิเวอร์พูลจะคว้าตัว มาเล่นมาร่วมทัพของหงแดงได้หรือเปล่าผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ มาต่อกันที่ข่าวใหญ่ล่าสุดและเป็นข่าวดีมากๆสำหรับลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลประกาศต่อสัญญายาวฮาวิเอเลียส สโมสรลิเวอร์พูลทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกประกาศต่อสัญญายาวกับฮาวิเอเลียสปีกดาวรุ่งอย่างเป็นทางการเมื่อบ่ายของวันศุกร์ที่ผ่านมาตามรายงานจากลิเวอร์พูล ดอท คอม เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสร ดาวเตะวัย สิบแปด ปีเซ็นสัญญาใหม่กับทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลที่ เอ็กซ่า Training Center ศูนย์ฝึกแห่งใหม่ของสโมสร หลังจากที่ย้ายจากฟูแล่มมาร่วมทีมในปี สองพันสิบเก้า โดยเจ้าตัวได้กล่าวถึงความรู้สึกกับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรว่ามันจะยังเป็นแบบนี้เสมอตลอดหลายปีที่ผมอยู่ที่นี่ และหวังว่ามันจะเป็นแบบนี้ตลอดไปอีกนาน มันคือความรู้สึกพิเศษ ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้สวมเสื้อตัวนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณลงซ้อมหรือลงสนาม และเมื่อไหร่ที่คุณได้มีส่วนร่วมกับสโมสรแห่งนี้ มันย่อมมีความรู้สึกพิเศษเช่นนั้นอยู่เสมอ โดยเฉพาะสำหรับตัวผมเองกับการที่ได้เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลและครอบครัวของผม มันเป็นเรื่องที่ดีและเขาภาคภูมิใจ และทำให้ตัวผมเองภูมิใจด้วยแต่ก็ยังต้องทำงานหนักกันต่อไป มันย่อมมีความรู้สึกที่ดีเมื่อได้เซ็นสัญญากับสโมสร โดยเฉพาะทีมที่เชียร์มาตั้งแต่เด็กๆ ทุกอย่างสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และตอนนี้ผมต้องโฟกัสกับช่วงพรีซีซั่น ทำงานของตัวเองเพื่อให้แน่ใจว่าผมพร้อมสำหรับการแข่งขันในซีซั่นใหม่ที่กำลังจะมาถึง ได้ฟังแล้วก็คงจะรู้สึกดีใจไม่น้อยนะครับ การได้ตัวฮาวิเอเลียสไม่ได้เพียงแค่ตัวนะครับหนุ่มน้อยคนนี้ยังเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลมาตั้งแต่เด็กและครอบครัวของเขาก็เป็นแฟนลิเวอร์พูลและก็ภูมิใจในตัวของเอเลียสที่ได้ลงสวมเสื้อลิเวอร์พูลลงทำการแข่งขันเหมือนกัน ก็ดีใจด้วยนะครับ ผมเองก็ปลื้มปิ่มนะไม่ต่างจากแฟนลิเวอร์พูลคนอื่นเลย มาต่อกันที่ข่าวลิเวอร์พูลปาดหน้าแมนยูเชลซีขึ้นเต็งหนึ่งคว้ามิดฟิลด์แอตเลติโกมาดริดสโมสรลิเวอร์พูลทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกลายเป็นตัวเต็งที่มีสิทธิ์จะคว้าตัวซาอูล นีเกรสกองกลางของแอตเลติโกมาดริดมาร่วมทีมในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ตามรายงานของเดียโกอาสสื่อในประเทศสเปนมิดฟิลด์เลือดกระทิงเหลือสัญญาอยู่กับทีมตราหมีจนถึงปี สองพันยี่สิบหก แต่เจ้าตัวไม่ค่อยรับโอกาสในการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาทำให้มีข่าวออกมาว่าแชมป์ลาลิก้าพร้อมที่จะปล่อยตัวเขาออกจากทีมตราหมีในตลาดซื้อขายครั้งนี้รายงานก่อนหน้านี้ระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีถูกยกให้เป็นสองทีมที่จะห้ำหั่นเพื่อแย่งลายเซ็นของนีเกรสโดยเฉพาะทีมของโอเล่กุนนาโซชาที่มีข่าวพัวพันกับนักเตะมาตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้ว อย่างไรก็ตาม เดอะ แอล เอส ได้ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้สถานการณ์ได้เปลี่ยนกลายเป็นลิเวอร์พูลที่จะก้าวขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าตัวกองกลางรายนี้ไปร่วมทีมโดยพวกเขาจะใช้ประโยชน์จากช่วงที่สถานการณ์ทางการเงินของแอตเลติโกมาดริดกำลังผันผวนโดยคาดว่าทีมจากสเปนจะยอมขายนักเตะให้ราคาที่ถูกลงจากเดิมหลายเท่าตัว รายงานระบุว่าดิโก้ซิเมโอเน่นายใหญ่ของทีมตราหมียินดีที่จะปล่อยนีเกรสออกจากทีมในราคาเพียง สามสิบห้า ล้านปอนด์แม้ว่านักเตะจะมีค่าฉีกสัญญาในราคามหาศาลอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดเก้า ล้านปอนด์และพวกเขาก็เตรียมจะเสริมทัพในแดนกลางโดยตั้งเป้าดึงโดริโกดอปลอจากอูดินิเซ่เข้ามาแทนที่อยู่ด้วย ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีนะครับ การได้ตัวของนีเกสมาร่วมทีมก็จะเป็นการปัดหน้าคู่แข่งที่ห้ำหั่นกันอยู่ระหว่างเชลซีแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ งานนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันว่าลิเวอร์พูลจะได้ตัวมิดฟิลด์ตัวนี้เข้ามาเสริมทัพหรือเปล่า มาถึงข่าวต่อไปเลยครับ โคนาเต้ร่วมวง สามสิบสี่ แข้งลิเวอร์พูล ชุดเข้าแคมป์พรีซีซั่นที่ออสเตรีย ก็มีข่าวนะครับเข้ามาอย่างต่อเนื่องสำหรับ โคนาเต้นะครับ ก็เซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ข่าวจะเป็นยังไงนั้นมาฟังกันเลยครับ สโมสรลิเวอร์พูลศึก สโมสรลิเวอร์พูลแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศ สามสิบสี่ แข้งชุดเข้าแคมป์ฝึกซ้อมพรีซีซั่นที่ประเทศออสเตรเลีย โดยเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้แล้ว เยอร์เกนคล็อปเริ่มต้นการเตรียมพร้อมสู้ศึกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง ที่แคมป์ซันบวกพร้อม สามสิบสี่ นักเตะโดยมีแข้งใหม่อย่างฮิบราฮิมาโครนาเต้ที่พวกเขาเพิ่งจะปิดดีลคว้าตัวมาจากอาร์ไบเลปซิก ในขณะที่แวร์จิล วันไดซึ่งหายจากอาการบาดเจ็บและอยู่ในระหว่างการเรียกความฟิตก็มีชื่อติดอยู่ในลิสต์รายชื่อดังกล่าวด้วยเช่นกัน สามสิบสี่ ผู้เล่นลิเวอร์พูลที่จะเข้าแคมป์ฝึกซ้อมในช่วงพรีซีซั่นนี้ในประเทศออสเตรียก็มีรายชื่อดังนี้ ผู้รักษาประตูมีอาเดรียน เควิน เคเรเฮอร์ รอริส คาริอุด มาเชโร ปีตาลูก้า ฮาวิเดวีนะครับ ก็จะลงเป็นผู้รักษาประตูในแคมป์ออสเตรียในครั้งนี้ ส่วนกองหลังจะมีเบนเดวิด อิบราฮิมา โคนาเต้ โจเอล มาติป นัทฟิลิป ลีวิลเลียมนะครับ เวอร์จิล ฟานไดฟ โจโกเมส เทนอเล็กซานเดอร์ อาร์โน คอสตาร์ซิมิกาสนะครับ บิลลี่ คูเมติโอ โอเว่น แบ็คคอนเนอร์ เบลลี่ นะครับ ก็จะ ทำการฝึกซ้อมในกองหลังซีซั่นนี้นะครับ ส่วนกองกลางจะมีอเล็ก ออกเล็ก เชมเบอร์เลน เบน วูดเบิร์น เคอร์ติส โจน มาโกรกูยิส ฮาวิเอเลียส ทาคุมิ มินามิโนะ แจ็ค คาอิน เลอัน คลาสตัน ไทเลอร์ มอร์ตัน นะครับ แน่นอนฮะ ก็เป็นกองกลางแนวรุกที่เยเกนคล็อปได้ส่งรายชื่อเข้ามาฝึกซ้อมใน ออสเตรียในครั้งนี้ ส่วนกองหน้าได้แก่ดีวักโอเลกี้ ซาดิโอมาเน่ โมฮัมเหม็ด ซาลา นาบีเกตา โตไว อาวานิยี ไคเดกดอน มาเทอุส มุสเซียลอฟสกี้ นะครับ ที่จะ ลงฝึกซ้อมนี่คือรายชื่อของ สามสิบสี่ ผู้เล่นที่เยเกนคล็อปนั้น ประกาศรายชื่อและจะทำการฝึกซ้อมในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้ครับ เป็นข่าวดีนะครับของแฟนหงแดงทุกคน เพราะว่าแวร์จิลฟันไดนั้น หายจากอาการบาดเจ็บและกำลังอยู่ในช่วงเรียกความฟิตที่จะกลับมาสู้ศึกในซีซั่นที่จะถึงนี้ครับ มาต่อกันที่ข่าวตลาดนักเตะซื้อขายลิเวอร์พูลล่าสุดวันนี้ หงแดงเต็มจ่าซิลซาอูนเดินหน้าคุยดิวอันดรามาตราโอเล่ อัปเดตสรุปทุกประเด็นตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด ของลิเวอร์พูลสรุปทุกการซื้อขายยืมตัวนักเตะของทัพหงแดงแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ การซื้อขายนักเตะลิเวอร์พูลที่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการในซัมเมอร์นี้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด การย้ายเข้าโดยอิบราฮิมาโครนาเต้จาก อาร์ บี ไลป์ซิกมูลค่า สามสิบหก ล้านปอนด์ รายชื่อย้ายออกเลียมคอยโจฮาร์ดี้ ฮับดีชาริฟอดัมลูอิส จอร์จินโยไวนันดุมซาลฟานเดนเบิร์กเรมี่ซาเวตพอลเกรเชลคามิลกราบาร่านะครับก็มีทั้งปล่อยยืมตัวทั้งปล่อยตัวทั้งหมดสัญญาไปฟรีนะครับ ในฤดูกาลนี้ก็ต้องมาลุ้นว่าจะเป็นอย่างไร ข่าวตลาดซื้อขายลิเวอร์พูลนักเตะในวันนี้ หนึ่ง เรอัลมาดริดแผนสูงปาดหัวหงแดงชิวเอ็มบัปเป้ รายงานจากสื่อเลกิฟในฝรั่งเศสเผยว่าเรอัลมาดริดวางแผนที่จะคว้าตัวหลุยส์คัมโปสอดีตผู้อำนวยการกีฬาที่เคยร่วมงานกับคิเลียนเอ็มบัปเป้ร่วมทัพเพื่อดึงดูดกองหน้าวันเดคิสวัย ยี่สิบสอง ปีสังกัดปารีสแซงต์แชร์แมง คัมโปสอดีตแมวมองเรอัลมาดริดก่อนที่จะกลายเป็นกูรูฟุตบอล ระดับท็อปของฝรั่งเศสในเวลานี้รายงานของเรกิฟระบุว่า เขาอยู่ระหว่างว่างงานหลังจากบอกลาลีดแชมป์ลีกเอิง แต่ด้วยผลการันตีโดยเฉพาะการค้นพบเอ็มบัปเป้จนกลายเป็นซูเปอร์สตาร์นั้นยังการันตีความสามารถของเจ้าตัวอย่างชัดเจน มาดริดมีมุมมองคว้าตัวคัมโปสว่าจะให้มีส่วนช่วยดึงตัวดาวเตะที่ดีที่สุดของโลกทั้งนี้เรอัลมาดริดเชื่อว่าการมีทีมงานเบื้องหลังที่ประสบความสำเร็จนั้นจะทำให้เอ็มบัปเป้เลือกพวกเขามาร่วมทัพในอนาคต หงแดงคุยเบื้องต้นดิวมิลินโควิชซาวิช กันโชแมกาโตสื่อในอิตาลีระบุว่าลิเวอร์พูลเดินหน้าสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวเซเกมิลินโควิชซาวิชมิดฟิลด์ทีมชาติเซอร์เบียวัย ยี่สิบหก ปีกับลาซิโอโดยคาดว่าแข้งรายนี้จะมีมูลค่าถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านยูโรหรือ หกสิบถึงหกสิบแปด ล้านปอนด์เลยทีเดียว ถือว่าเป็นข่าวดีมากนะครับถ้าได้ซาวิชมาร่วมทีมส่วนตัวแล้วก็ทำผลงานกับลาซิโอไว้ดีมากในซีซั่นที่ผ่านมา ลิเวอร์พูลเหล่เรนาโตซานเชส เลกิฟสื่อในฝรั่งเศสระบุว่าลิเวอร์พูลถูกใจฟอร์มการเล่นของเรนาโตซานเชสมิดฟิลด์วัย ยี่สิบสาม ปีจากลิวที่ทำผลงานเป็นอย่างดีให้กับทีมชาติโปรตุเกสสู้ศึกในยูโร สองพันยี่สิบ โดยต้นสังกัดแสดงท่าทีพร้อมที่จะปล่อยแข้งรายนี้ออกจากทีมหากได้รับข้อเสนออย่างพอใจ ทั้งนี้สัญญาปัจจุบันของซานเชสกับต้นสังกัดเหลือราวๆสองปีคาดว่าเจ้าตัวจะมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ล้านยูโรหรือราวๆ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ซึ่งเป็นมูลค่าเดียวกับที่พวกเขาคว้าแข้งรายนี้มาจากบาเยิร์นมิวนิกในซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า นะครับ แหมถ้าเป็นแบบนี้ริวก็เหมือนจะอยากได้เงินเพื่อไปเสริมทัพในด้านต่างๆก็ต้องมารอดูกันว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นจริงให้กับลิเวอร์พูลหรือเปล่า เซลติกสนยืมเบนเดวิสเดรี่เมลสื่ออังกฤษรายงานว่าเซลติกที่เพิ่งแต่งตั้งอันเกรปเดโกคู เป็นกุนซือคนใหม่แสดงความสนใจที่จะคว้าตัวเบนเดวิสเซนเตอร์แบ็กวัย ยี่สิบห้า ปีชาวอังกฤษของลิเวอร์พูลโดยเดวิสย้ายจากเปสตันนอร์ทเอ็นร่วมทัพหงแดงเมื่อมกราคมที่ผ่านมาด้วยมูลค่า สอง ล้านปอนด์แต่เจ้าตัวยังไม่ได้ลงสนามให้กับทีมแม้แต่เกมเดียวเซลติกเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่แสดงท่าทีพร้อมจะเซ้งเดวิดไปร่วมภายใต้สัญญายืมตัวร่วมกับบอร์นมัธจากแชมเปี้ยนชิพงานนี้ก็ต้องมาดูกันละครับว่าเจ้าตัวจะว่ายังไง โดยส่วนตัวแอดคิดว่าน่าจะอยู่ลิเวอร์พูลเพื่อพิสูจน์ตัวเองต่อไปนะครับ ปูดลิเวอร์พูลดิวคุยอดราม่า ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานยืนยันลิเวอร์พูลได้เดินหน้าหารือถึงเรื่องการเป็นไปได้ของวูฟในการคว้าตัวอันดรามาตาโอเร่แข้งสารพัดประโยชน์วัย ยี่สิบห้า ปีทีมชาติโปรตุเกสเมื่อจบสัญญาฉบับปัจจุบันของเขากับต้นสังกัดที่เหลือเวลาเพียงแค่ สอง ปีเท่านั้นและยังไม่มีความคืบหน้าในการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับทัพหมาป่าแต่อย่างใด ชื่อชั้นก็บอกแล้วนะครับว่าตราโอเล่ นะครับน่าจะมีประโยชน์กับทีมได้ คล็อปชี้สามเป้าหมายเสริมทัพแก่ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดส์ฟิคเยสสื่อในสเปนเผยว่าเยเกนคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลได้ระบุสามเป้าหมายที่เขาต้องการเสริมทัพแด่ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดผู้อำนวยการซื้อขายนักเตะได้แก่ยูริเตเลมองจากเลสเตอร์ซิตี้เรนาโตซันเชสสังกัดบาเยิร์นมิวนิกและ คิงส์ลีย์โกมองจากบาเยิร์นมิวนิก สื่อดังกล่าวว่าทัพจิ้งจอกสีน้ำเงินปักป้ายราคาเตรมองไว้สูงเกินที่หงแดงจะยื่นได้แต่มีความเป็นไปได้ที่จะเสนอสลับขั้ว ผู้เล่นที่จะทำให้พลพรรคเดอะฟล็อกใจอ่อน ขณะที่ซันเชสถูกมองว่าจะมาเป็นตัวแทนของจีนี่ไวนาดุมโดยคาดว่าจะมีมูลค่าราวๆ ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์ส่วนโกมองจะเป็นดีลที่เพิ่มออปชั่นในแนวรุกของเลแมชชีน แต่คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นดีลที่มีความยุ่งยากที่สุดและอาจจะมีมูลค่าถึง แปดสิบหก ล้านปอนด์ ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าดีลนี้จะได้สามแข้งนี้คนใดคนหนึ่งมาร่วมทัพหรือเปล่าส่วนตัวแอดมินมองว่าการที่จะซื้อนักเตะมาเพื่อเสริมแนวรุกหรือแนวรับในแดนกลางก็มีความจำเป็นสำหรับทีมลิเวอร์พูลเหมือนกันหลังจากที่เสียแข้งสำคัญจีนี่ไวนันดุม มาที่ข่าวต่อไปกันเลยครับ หงส่องอินซินเย่เป้าหมายทางเลือกหากพลาดโกมอง ฟาบิโอ ซานตินีผู้สื่อข่าวอิตาลีรายงานว่าลิเวอร์พูลร่วมกับแอตเลติโกมาดริด สเปอร์ ยูเวนตุส และอินเตอร์มิลานแสดงความสนใจที่จะคว้าตัวโรนัลโซ อินซินเย่กองหน้าวัย สามสิบ ปีทีมชาติอิตาลีจากนาโปลี โดยหงแดงมีอินซินเย่เป็นเป้าหมายทางเลือกอันดับสองรองจากคิงส์ลีย์โคมอง ทั้งนี้สัญญาฉบับปัจจุบันของอินซินเย่กับต้นสังกัดก็กำลังจะสิ้นสุดลงในซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง และยังไม่มีความคืบหน้าในการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทัพอันซูราแต่อย่างใด เมื่อเจ้าตัวต้องการค่าตอบแทนต่อปีมากขึ้นถึง ห้า ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับ สำหรับอินซินเย่ก็มีข่าวกับหงแดงไปไปมาๆหลายฤดูกาลแล้วนะครับ การที่จะดึงตัวอินซินเย่เข้ามาในซัมเมอร์นี้ ก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดแปลกแต่อย่างใด กลับมองว่าถ้าได้มาจะมีประโยชน์กับลิเวอร์พูล มากด้วยซ้ำ มาถึงข่าวต่อไปกันเลยครับ ตำนานหงฟันธงลิเวอร์พูลจะซื้อตัวท็อปเพิ่มอีก สองถึงสาม คนต่อจากโคนาเต้ เร เฮาตัน ตำนานแข้งลิเวอร์พูลยืนยันฟันธงว่าทีมรักของตนจะซื้อนักเตะระดับท็อปเพิ่มอีก สองถึงสาม คนก่อนปิดตลาดนี้แน่นอน หลังจากได้อิบราฮิมาโคนาเต้เข้ามาก่อนแล้วด้วยค่าตัวราวๆ สามสิบหก ล้านปอนด์ เมื่อดูจากขุมกำลังตอนนี้ผมค่อนข้างมั่นใจว่าเยเกนคล็อปจะต้องซื้อผู้เล่นระดับท็อปเข้ามาเสริมทัพอีกประมาณ สองถึงสาม คนอย่างแน่นอน อดีตมิดฟิลด์ผู้คว้าแชมป์ห้ารายการกับลิเวอร์พูล ได้กล่าวผ่านเดอะเอ็กซ์เพรสแน่นอนว่าสโมสรของเราไม่ได้ร่ำรวยจนจัดการบิ๊กดีลรัวๆได้เหมือนแข้ง อื่นๆ แต่เอาจริงๆไม่มีใครรู้หรอกว่าทาง เอฟ เอส จี จะตัดสินใจอย่างไรบ้าง เพราะผมไม่มีสิทธิ์จะไปเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องภายในของพวกเขา แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเราได้ทราบกันดีอยู่แล้วคือ หากคุณต้องการประสบความสำเร็จในการเป็นแชมป์ โดยเฉพาะในโลกของฟุตบอลยุคปัจจุบัน กับการซื้อนักเตะเก่งๆเข้ามาเสริมทัพอีก คือเป้าหมายหลัก เพราะต่อให้คุณไม่ทำคู่แข่งคนอื่นๆเขาก็ทำอยู่ดี ฉะนั้นในทุกซัมเมอร์ทีมจะต้องมีผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาอย่างน้อย สองถึงสาม คน เพื่อสร้างโอกาสและความสดใสใหม่ๆให้กับบรรยากาศในห้องแต่งตัว ให้มันไม่น่าเบื่อ ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในการเล่น มิติต่างๆในการเล่นเหล่านี้ส่งผลดีต่อสโมสรทั้งสิ้น นี่ก็เป็นคำพูดของอดีตตำนานลิเวอร์พูลได้พูดไว้นะครับ ส่วนตัวแอดมินมองว่าดีมากที่จะล่าตัวสตาร์มาเพิ่มอีก สองถึงสาม คนต่อจากโครนาเต้นะครับ มาต่อกันที่ข่าวไม่รู้ว่าแฟนลิเวอร์พูลจะว่าอย่างไร สื่อสเปนแฉคล็อปดับฝันคูตินโญ่ย้ายคืนรังลิเวอร์พูล สปอร์ตสื่อดังจากแคว้นคาตาลันเปิดเผยว่าเยนเก้นคล็อปคือคนที่ทำลายความฝันของฟิลิเป้คูตินโญ่ที่จะได้รับการกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกกับลิเวอร์พูลอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ คูตี้ย้ายจากถิ่นแอนฟิลด์ไปยังบาร์เซโลนาเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด ด้วยค่าตัวสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านปอนด์ถือว่าเป็นสถิติการขายนักเตะสูงสุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรในเมอร์ซี่ไซด์ อย่างไรก็ตามกองกลางชาวบราซิเลียนก็ไม่อาจจะโชว์ฟอร์มเก่งออกมาได้บวกกับการได้รับบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องทำให้เขาไม่ได้มีโอกาสลงสนามกับบาร์เซโลนามากนักจนมีข่าวว่าเจ้าตัวอาจต้องย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ รายงานล่าสุดเกี่ยวกับวิกฤตทางการเงินของทีมอาซูกราน่าส่งผลให้พวกเขาจำเป็นต้องโละนักเตะที่รับค่าเหนื่อยมหาศาลออกจากทีม เพื่อเป็นการพยุงสถานะการเงินของสโมสรและปฏิบัติตามเกณฑ์ที่ลาลิก้ากำหนดไว้โดยมีชื่อของคูตินโญ่เป็นหนึ่งในนั้น รายงานระบุว่าเพย์เมเกอร์วัย ยี่สิบเก้า ปีต้องการย้ายกลับมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลทีมที่สร้างชื่อให้เขาอีกครั้งแต่ทุกอย่างก็ต้องพังทลายลงเมื่อเยเกนคล็อปนายใหญ่แห่งทีมแอนฟิลด์เป็นคนออกมาเบรกเรื่องนี้เอาไว้ ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงนะครับแต่ณตอนนี้ ลิเวอร์พูลก็มีแผนในการทำทีมอีกแบบหนึ่งแล้วนะครับ อาจจะไม่ได้อยู่ในความคิดของการทำทีมของเยเกนคล็อปนี่อาจจะเป็นเหตุผลส่วนตัวของเยเกนคล็อปก็ได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับสรุปข่าวลิเวอร์พูลหวังว่าทุกท่านจะ รู้สึก happy กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสโมสร แล้วก็เราจะหาข่าวลิเวอร์พูลการยืนยัน agree deal ต่างๆและความเคลื่อนไหวมาให้เพื่อนๆได้ฟังอย่างแน่นอนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ